ต่อไปเป็นตัวดำเนินการเปรียบเทียบและตรรกะนะคะ ตัวดำเนินการเปรียบเทียบ ก็คือการใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า แล้วก็เท่ากับ ถ้ามีเท่ากับเท่ากับ2ตัวก็คือหมายถึงเท่ากับ ถ้ามีเครื่องหมายตกใจตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับหมายถึงไม่เท่ากับนะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน ยกตัวอย่างให้ a เท่ากับ1 b เท่ากับ1 x เท่ากับ10ถ้า a เท่ากับเท่ากับ b a เท่ากับเท่ากับ x แล้วก็ a คูณ10เท่ากับเท่ากับ x a เท่ากับเท่ากับ b นะคะ มีค่าความจริงเป็นจริง ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 1 ส่วน a เท่ากับเท่ากับ x มีค่าความจริงเป็นเท็จ ก็จะได้ออกมาเป็น 0 เพราะว่า a ไม่เท่ากับ x แล้วก็ a คูณ10 ก็จะได้เท่ากับ 10 แล้วก็ 10 เท่ากับ x เป็นจริง ก็จะได้คำตอบเป็น 1 ถ้าเราเปลี่ยนจาก a เท่ากับ x เป็น a ไม่เท่ากับ x คำตอบก็จะเป็นจริง ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 1 เป็นต้นค่ะต่อไปเป็นตัวดำเนินการแบบตรรกะนะคะ ตัวดำเนินการแบบตรรกะ ก็จะมีเครื่องหมาย ampersand 2 ตัวหมายถึงและ เครื่องหมายขีดตรง2ตัวนี้หมายถึงหรือ แล้วก็เครื่องหมายตกใจหมายถึง not หรือว่าไม่ใช่ ก็คือเหมือนเมื่อกี้ก็จะเป็นเครื่องหมายตกใจตามด้วยเท่ากับก็คือไม่เท่ากับนะคะ ซึ่งตัวดำเนินการตรรกะจะใช้ในบทต่อไปนะคะ ก็คือคำสั่งควบคุม ตัวดำเนินการแบบกำหนดค่านะคะ เรามาดูตัวอย่างก่อนค่ะ ก็คือการกำหนดค่าให้ a เท่ากับ 3 หรือว่ากำหนดค่าให้ x เท่ากับ y นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัวดำเนินการอื่นๆอีก ยกตัวอย่างเช่น a บวก int x เท่ากับ 10 แล้วก็ x บวกเท่ากับ 10 ตอนแรกให้ x เท่ากับ 10 อันนี้ก็คือเป็นตัวดำเนินการกำหนดค่าเหมือนกัน แล้วก็ได้คำตอบออกมาเป็น x เท่ากับ 10 x บวกเท่ากับ 10 มีความหมายเท่ากับ x เท่ากับ x บวก 10 ซึ่งก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 20 ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นตัวอื่นได้อย่างเช่น x คูณเท่ากับ 10 ก็จะมีความหมายเท่ากับ x เท่ากับ x คูณ 10 คำตอบก็จะออกมาเป็น 1 เลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับบทนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ